สปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ บัตเตอร์คอเดือดทำลายเกาะเอ็กเฮดพลเรือเอกคิซารุน้ำตาเกือบไหลกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่ในตอนนี้สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ นะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้เดือดเลยนะครับเพราะสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งนะครับบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดเดาเอาไว้ หรือว่ามันจะเกิดขึ้นจริงแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างของตอนนี้นะครับจะเป็นการปูนะครับสู่ตอนที่เดือดเลยล่ะนะครับในตอนหน้าและตอนต่อๆไปโอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่า เริ่มต้นมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ นะครับจะเห็นว่าผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นตกใจนะครับที่ได้เห็นการปรากฏตัวขึ้นของบาโทโลมิวคุมะ แล้วก็ได้มีการเฉลยนะครับว่าไม่กี่วันก่อนหน้านี้ผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นได้กดสวิตช์ทำลายตัวเองของคุมะเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว หลังจากที่คุมะนั้นถูกกองทัพคณะปฏิวัติช่วยได้ไม่กี่วันนะครับดังนั้นผู้เฒ่าแซเทิร์นนะครับจึงไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ทำไมกันนะครับคูมะนั้นถึงรอดชีวิต ส่วนดรเวก้าพังนั้นนะครับก็คิดว่าตัวเองนั้นไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เลยว่าทำไมกันคูมะนั้นยังสามารถเคลื่อนไหวตัวเองได้ และเวก้าพังก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมกันนะครับคูมะถึงรู้ว่าบอนนี่นั้นกำลังเคลื่อนไหวอยู่บนเกาะเอ็กเฮดซึ่งซันจิแฟรงกี้แล้วก็แอตลาสนะครับที่อยู่บริเวณนั้นก็ตกใจเหมือนกันนะครับเมื่อเห็นคูมะ แล้วก็มีการเฉลยว่าก่อนที่หมัดของคูมะนั้นจะต่อยเข้าไปหาผู้เฒ่าเซเทิร์นคูมะนั้นจำชีวิตบางส่วนของตนเองได้นะครับซึ่งก็เป็นส่วนที่เรารู้ก่อนหน้านี้ และหลังจากนั้นนะครับหมัดของคูมะนั้นได้ซัดเข้าไปที่หน้านะครับของผู้เฒ่าแซเทิร์นอย่างเต็มแรงโดยในส่วนของมังงะนั้นนะครับจะเป็นหน้าคู่นะครับสุดเวอร์วังเลยนะครับกับภาพนะครับที่คูมะนั้นต่อยเข้าไปที่หน้าของผู้เฒ่าแซเทิร์นซึ่งผู้เฒ่าแซเทิร์นที่ถูกคูมะต่อยเข้าไปเต็มแรงนะครับปรากฏว่าผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นยังไม่ได้หมดสตินะครับและโกรธสุดๆเลยนะครับแบบโกรธมากๆเลย แต่เขานั้นนะครับโดนอัดกระเด็นลอยข้ามเกาะไปนะครับด้วยแรงต่อยของคูมะไปชนกับตึกนะครับและผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นนะครับที่ร่วงลงไปถูกตึกนะครับก็ถูกตึกนั้นล้มทับตัวเองด้วยซึ่งเหล่าทหารเรือนะครับที่อยู่บริเวณนั้นถึงกับช็อกแล้วก็ตกใจมากๆเลยกับภาพที่เขาได้เห็นที่ได้เห็นทาสคนหนึ่งนั้นสามารถต่อยหนึ่งในห้าผู้เฒ่าได้ โดยเวก้าพังซันจิแฟรงกี้แอตลาสนะครับกลับมาขยับตัวได้อีกครั้งแล้ว โดยซันจินั้นนะครับได้ทำการถามบอนนี่บอนนี่เธอโอเคใช่ไหมซึ่งดรเวก้าพังใช้จังหวะนี้นะครับในการบอกทุกคนนะครับให้พาจิวเวลรี่บอนนี่นั้นกลับไปที่ลาโบเฟสเพื่อทำการหนีในทันทีนะครับเพื่อหลังจากนั้นนะครับจะได้เริ่มต้นในการหนีกัน โดยดรเวก้าพังนะครับก็ได้มีการเปิดเผยแล้วครับว่าสวิตช์ระเบิดตัวเองของคูมะที่เขานั้นนะครับถูกสั่งให้ใส่เข้าไปในการทำแท้ที่จริงแล้วนะครับมันไม่ใช่ระเบิดแบบที่ทำลายร่างกายนะครับเพราะเวก้าพังรู้แหละครับว่าระเบิดแบบนั้นนะครับจะถูกเอาไปใช้นะครับในการเป็นอาวุธสังหารในตัวของคูมะในภายภาคหน้าเลยไม่ได้ทำสิ่งนั้นลงไป โดยสิ่งที่ดรเวก้าพังทำนั้นนะครับถือว่านะครับไม่ได้ขัดคำสั่งของผู้เฒ่าแซเทิร์นก็คือการสร้างระบบสวิตช์ขึ้นมานะครับแต่ปิดการทำงานในร่างกายทั้งหมดของคูมะซึ่งถ้าหากคูมะถูกกดสวิตช์ระเบิดตัวเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับคูมะจะไม่สามารถขยับร่างกายได้นะครับและรับคำสั่งใดๆอีกเลยนะครับจึงทำให้เวก้าพังนั้นก็เลยงงแหละครับว่าหรือนี่เป็นคุณสมบัติพิเศษของเผ่าบัคคาเนียหรือเปล่านะครับไม่ใช่เรื่องพละกำลังที่มหาศาลก่อนหน้านี้นะครับที่คาดคิดเอาไว้แต่ในอดีตพวกเขานั้นแต่ภาพนั้นถูกตัดไปที่จิวเวลรี่บอนนี่นะครับที่พยายามขอบคุณนะครับพ่อของตนเองอย่างคูมะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเธอได้รับรู้ผ่านความทรงจำของคูมะหมดแล้วคูมะนั้นกอดจิวเวลรี่บอนนี่และร่างกายของคูมะนั้นนะครับก็หยุดขยับเขยื้อนตัวเองซึ่งในระหว่างนั้นเองดูเหมือนว่าลูฟี่จะหายตัวไปนะครับทหารเรือบอกว่าเขานั้นหาตัวลูฟี่ไม่เจอดูเหมือนว่าลูฟี่นั้นหายตัวไปไหนก็ไม่รู้และใน spoil นะครับก็ได้มีการกำกับไว้แหละครับว่าในตอนนี้จะไม่ได้เห็นฉากนะครับโซโลและก็ล็อบลุจินะครับแล้วก็กลุ่มหมวกฟางคนที่เหลือนะครับแล้วก็เวก้าพังคนที่เหลือปรากฏตัวในตอนนี้และการดูตัดไปที่ผู้เฒ่าแซเทิร์นนะครับกำลังลุกขึ้นมานะครับจากเศษซากตึกนะครับโดยแขนขวาของผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นขาดและก็ขาซ้ายนะครับของผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นก็หักลงด้วยเช่นกันเนื่องจากว่าตึกนะครับที่หล่นทับนะครับในตัวของเขาและทั้งร่างกายของเขาในตอนนี้ก็บาดเจ็บสาหัสจากการโจมตีของบาโทโลมิวคุมะแต่ปรากฏว่าผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นใช้พลังนะครับเพื่อฟื้นฟูร่างกายตัวเองนะครับด้วยรวดเร็วนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมีเพลิงสีดำนั้นปรากฏตัวขึ้นนะครับแขนขวาและขาซ้ายของเขานั้นก็งอกกลับมาใหม่อีกครั้งโดยผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นนะครับได้ทำการถามนะครับเวก้าพังแหละครับว่าสรุปแล้วเรื่องของคูมะมันเป็นไปได้ยังไงเวก้าพังก็เลยตอบไปคิดซะว่าเป็นพลังแห่งความรักละกันนะแซเทิร์นหลังจากนั้นนะครับผู้เฒ่าแซเทิร์นโจมตีเข้าใส่คูมะแต่ซันจินั้นได้เข้ามาสกัดการโจมตีเอาไว้โดยซันจิก็พูดแหละครับว่าแกจะไม่ได้ทำร้ายบอนนี่จังของฉันอีกแล้วนะโดยเวก้าพังที่ตรงนั้นนะครับจึงสั่งให้แอตลาสนะครับทำการแบกคูมะไปด้วยนะครับที่ลาโบเฟสนะครับขณะที่แฟรงกี้นั้นเตรียมยิงนะครับ Radical Beam นะครับในการโจมตีใส่ผู้เฒ่าแซเทิร์นแฟรงกี้ก็พูดเลยแหละครับว่าพวกเราเป็นหนี้บุญคุณของคูมะมหาศาลเลย Radical Beam โดย Radical Beam นั้นยิงทะลุร่างของผู้เฒ่าแซเทิร์นเต็มๆแต่ปรากฏว่าผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นนะครับก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายของตนเองได้จากการโจมตีของแฟรงกี้นะครับอย่างง่ายดายและหลังจากนั้นนะครับพลเอกคิซารุปรากฏตัวขึ้นและเตะแฟรงกี้นะครับแล้วก็เวก้าพังนั้นก็เลยพูดด่าคิซารุโดยเวก้าพังบอกแล้วครับว่าหัวใจของนายเนี่ยก็ทนทำอะไรแบบนี้ต่อไปไม่ได้เหมือนกันไม่ใช่หรือไงทำไมทำไมถึงเป็นคนที่น่าสังเวชแบบนี้ฮะคิซารุจังคิซารุเห็นแบบนั้นจึงตอบกลับไปด้วยสีหน้านะครับที่เศร้ามากๆและดูเหมือนว่านะครับน้ำตาของเขานั้นนะครับก็ใกล้จะรินไหลออกมาด้วยเช่นกันโดยคิซารุก็บอกแหละครับว่าฉันน่าจะเอาแว่นที่สีเข้มกว่านี้มาแฮะก็คือเหมือนบอกว่าปิดนะครับไม่เห็นน้ำตาของตนเองและในหน้าสุดท้ายนะครับเราจะเห็นว่าพระแซเทิร์นนั้นออกคำสั่ง Buster Call โจมตีเข้าใส่เกาะเอ็กเฮดนะครับโดยเรานั้นจะได้เห็นเรือรบของกองทัพเรือนั้นได้มุ่งตรงเข้ามานะครับและพยายามจะโจมตีเข้าใส่เกาะเอ็กเฮดนะครับเพื่อทำการสังหารล้างผู้คนนะครับบนเกาะนี้ให้หมดลงไปภายใต้คำสั่ง Buster Call นะครับของผู้เฒ่าแซเทิร์นซึ่งก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้านั้นนะครับวันพีชไม่งดนะครับก็สามารถรับชมต่อได้เลยนะครับแบบเดือดๆนะครับก็ลุ้นเหมือนกันเนาะว่าในตอนหน้าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับเพราะผมคิดว่านะครับก็ใกล้แล้วล่ะนะครับบทสรุปนะครับของเกาะเอเคสนะครับก็อาจจะไม่เกินอ่ะถ้าเดาๆนะก็คงไม่เกินสิบตอนนี้นะครับก็ถ้าตามปกติเพราะว่า ห้าหก ตอนเนี่ยน่าจะรู้ผลของศึกนี้แล้วนะครับอ่ะหลายคนนั้นก็ลุ้นแหละครับว่าจะเป็นยังไงต่อกลุ่มหมวกฟางจะรอดหรือเปล่าจะมีใครเสียชีวิตหรือไม่นะครับก็เป็นการเฉลยไปในตัวหลายๆสิ่งหลายอย่างว่าทำไมการคูมานั้นถึงยังรอดชีวิตจนมาถึงทุกวันนี้นะครับก็เป็นการช่วยเหลือนะครับของเวก้าพังนิดหน่อยนะครับก็ไม่ได้ทั้งหมดนะครับและเราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าคิซารุของเราน้ำตาจระเข้นั้นนะครับพี่แกนั้นนะครับสรุปแล้วจะยังไงจะยอมช่วยเหลือนะครับพวกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหรือไม่หรือจะยอมปล่อยสิ่งนี้ไปนะครับตามที่เขานั้นรู้สึกเสียใจและเขานั้นอาจจะเสียใจตลอดชีวิตก็ได้หากเขานั้นไม่ช่วยเหลืออ่ะก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับฝากกดไว้ด้วยละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับตัวเต็มก็คงจะมาคงจะได้เห็นแล้วแหละครับว่าภาพนั้นนะครับหรือว่าตัวละครทำอะไรบ้างหรือว่าคำพูดของตัวละครแบบเต็มๆจะพยายามแปลทุกคนได้รับชมก็ฝากรอรับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยไปแล้วขอขอบพระคุณครับ